อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
สนทนาอู้จ๋าในรายการเจ้าหนี้ตีภาคเหนือในวันนี้นะเจ้าคุณผู้ชมยังตีเกริ่นไปในช่วงแรกว่าเขาจะมาอู้กันในเรื่องของเจียงใหม่พัฒนาระบบไฟฟ้าสู่เมืองสวยไร้สายต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลปีใหม่เมืองนี่นะเจ้าเนอบรรยากาศบัดเดี๋ยวนี้แน่นอนเจ้าคึกคักหลายจังหวัดเลยโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการปรับปรุงสายไฟฟ้าสายสัญญาณหลายจุดหลายตีคือเอาเป็นว่าทั้งเมืองเลยละกันนะเจ้าและในวันนี้เจ้าในรายการของเขาก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดพิเศษเจ้าในเกรียงบุญพรประเสริฐผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่เข้ามาร่วมอู้จ๋าในรายการกับเฮาในวันนี้สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้าหนี้ตีภาคเหนือตัวนะเจ้าเชียงใหม่มีแผนในการพัฒนาระบบสายไฟฟ้าสายสัญญาณอะอย่างจะได้มาตั้งแต่เมื่อใดเจ้า
ครับในเชียงใหม่นะครับก็มีแผนงานในการที่จะพัฒนาปรับปรุงเอาสายไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำและสายสื่อสารลงดินนะครับ
เจ้า
ก็เริ่มโครงการมาตั้งแต่ ปีที่แล้วครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้เจ้า
นะครับซึ่ง มีการทำงานทั้งหมดอยู่ แปดเส้นทางนะครับรอบคูเมืองทั้งหมดนะครับ
เจ้า โอ้แปดเส้นทางก็คือหลักๆแล้วก็คือรอบคูเมืองเนี่ยแน่นอนอยู่ละ
แปดเส้นทาง ทำครับทำทำทั้งหมดคือในคูเมืองเนี่ยจะ
แม่นนะ
ระบบ ไฟฟ้าเนี่ยจะลงดินทั้งหมดนะครับซึ่ง
เจ้า
ตอนนี้ที่ดำเนินการเนี่ยก็ แปดเส้นทางเนี่ยเราทำเสร็จแล้วคือในการก่อสร้างนะครับคือ
เจ้า
ทำ ระบบท่อท่อในดินแล้วก็ร้อยสาย
เจ้า
สามเส้นทางเนี่ย เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการทดสอบเรียบร้อยนะครับทดสอบทดสอบแรงดันไฟฟ้านะครับ
เจ้า อืม
ซึ่ง ตรงนี้ก็คือในส่วนของการทำแต่ต้องมีการที่จะต้องย้าย อย่างการใช้ไฟของผู้ใช้ไฟเนี่ยอย่างมิเตอร์ต่างๆต้องไปเข้ากับระบบใต้ดินเนี่ย
อืมเจ้า
อ่า
แล้วก็รื้อถอนสายออกเสากับสาย
เจ้า
ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ครับครับ
เจ้าฟังดูก็ก็ลุงลังอะละเหมือนกันนะเจ้าเนาะเพราะว่ามันมันมีหลายขั้นตอนว่ามันใจว่านับได้นับคุดเอาสายไฟลงมาแล้วก็ยัดเข้าไปในต่อเลยบ่ได้
เจ้า
มาได้ครับ
มันจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อไฟจากหม้อไฟจากสายไฟเข้าไปยังบ้านของพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
แน่นอนค่ะว่าได้ได้รับผลกระทบแน่นอนในช่วงระหว่างการเปลี่ยนถ่ายระบบ
ใช่ครับ
แม่นก็เจ้ามันจะใจเวลานักน้อยสักมองใดนะเจ้า
ใช่ครับ ก็เขามีแผนงานในการดำเนินการนะครับอย่างช่วงก่อน ปีใหม่ปีใหม่เมืองนี้นะครับก็
เจ้าอืม
จะมีแผนงานคือใน ถนนชัยภูมิ
เจ้า
ถึงถนนโคชสารนะครับจะมีการรื้อ
เจ้า
อุปกรณ์ประกอบหัวเสาสาย
เจ้า
แล้วก็ สิ่งต่างๆที่ติดตั้งอยู่บนเสาเนี่ยออก และส่วนที่
เจ้า
เรารื้อถอนเสาได้เขาก็รื้อออกทั้งหมดนะครับในฝั่งของ
เจ้า
หมายถึงว่า โซนของท่าแพด้านนอกคูเมืองด้านนอกนะครับ
เจ้าอืม
ซึ่งก็ตอนนี้ดำเนินการอยู่นะครับ
เจ้า
ก็ มันมีบางส่วนอาจจะไฟถนนที่ยังไม่สามารถที่จะเอาออกได้อาจจะในช่วงเทศกาลปีใหม่มันอาจจะต้องมีการเรื่องแสงสว่างที่ต้องใช้อาจจะคงค้างไว้อยู่นะครับแต่ว่าหลังหลังปีใหม่เนี่ยถ้ามีการแล้วเสร็จคงจะรื้อออกทั้งหมดนะครับแล้วก็หลังหลังปีใหม่ก็จะเป็นในส่วนของถนนมูลเมืองหลัง
เจ้า อ๋อ เจ้า อืม
หลังประตูหลังประตูท่าแพครับคูเมืองด้านในก็จะมีแผนการย้ายโอนย้ายระบบแรงต่ำอย่างต่างๆเนี่ย
เจ้า เจ้า
จ่ายแล้วก็จะรื้อถอนออกครับ
เจ้า บัดเดี๋ยวนี้ก็คือถ้าอู้กันแบบเข้าใจง่ายๆก็คือว่าบัดเดี๋ยวเนี้ยยะเพิกตังนอกก่อน
อืม
ครับ
คือมันเรียบร้อยก่อน ส่วนอันไหนที่มันเรื่องของแสงสว่างอะมันมันมืดบ่ได้ เพราะว่าเฮาเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหลักเลยของประเทศไทย
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยละเพิกตังในคูเมืองเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเขาก็มาดำเนินการแหมกำหนึ่งหลังจากปีใหม่ แต่ว่าเพิกตังนอกเนี่ยมั่นใจว่าสามารถเซ็ตแล้วก่อนปีใหม่เมืองนี่แน่นอนก็เจ้า
ก็จะมีอาจจะมีเสาบางส่วนที่มีไฟถนนติดตั้งอยู่เนี่ยเขายังคงคงไว้อยู่ครับ
อ๋อ เจ้า
ครับ
ก็มีแต่คงบ่นักละละบ่นักละ
มานักครับมานัก
ในช่วงนี้ก็จะมีหันเจ้าหน้าที่ดำเนินโครงการอยู่ตลอดเวลาก็อาจจะยะให้การเตียวตางการสัญจรเนี่ยลำบากไปพ่องใจเย็นๆพ่องเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นขึ้นเสาไฟก็สูงวันนั้นข้าเจ้าหันกันอู้ระดมพลกันขนาดนักนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับก็
อ่า
ในช่วงการทำงานเนี่ยก็จะมีเรื่องการจราจรเนี่ยอย่าติดขัดซึ่งอาจจะบ่สะดวกกับผู้สัญจรไปมานะครับอาจจะมีรถติดบ้างอะไรอย่างบ้างครับ
เจ้า เจ้า เจ้า
แต่ก็ต้องขออภัยในในหน้าที่ด้วยนะครับ
เจ้าเข้าใจเข้าใจในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็เข้าใจเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างก็เนี่ยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตึงหมดเลย
ครับ
แล้วข้อดีละเจ้าข้อดีของการเอาสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยมันมีข้อดีอะอย่างจะได้พ่องอะอย่างข้าเจ้าเนี่ยแบบคนหุ่มทายหูปเวลาทายตีประตูตาปงตาแปรอย่างเงี้ยต้องมาลบสายสายไฟสายสัญญาณอะไรอย่างต่างๆเนี่ยอันเนี้ยคือข้อดีข้อหนึ่งละแล้วนอกเหนือจากเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยววิวทิวทัศน์ที่สวยงามมันมีข้อดีอะไรอย่างอื่นๆเพิ่มเติมแหมก็เจ้า
ครับ ก็คือไอ้ระบบไฟฟ้าใต้ดินนะครับก็เป็นระบบที่มีความมั่นคงสูงนะครับ
อืม
เพราะอย่างถึงวันนี้เราใช้ระบบไฟฟ้าบนดินเนาะปักเสาพาดสาย
เจ้า
ซึ่งจะใช้สายเป็นสายบางทีก็เป็นสายเปลือยสายหุ้มต่างๆนะครับ
เจ้า
ตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องอย่างกิ่งไม้
อืม
เวลาไปพาดใส่อาจจะเกิดการลัดวงจรนะครับ
อ๋อ
ก็ทำให้ไฟฟ้าดับหรือว่ามีในเชียงใหม่นี่รู้สึกว่าหมู่กระรอกหมู่อย่างกันนัก
เจ้าอืม
ชอบไต่ทั้งสายสื่อสารสายไฟนะครับเวลาไปแตะใส่จุดต่อที่เป็นแรงสูงอาจจะเกิดการลัดวงจรแล้วทำให้เกิดไฟดับ
เจ้า เจ้า โอ้
หลายๆอย่าง
เนาะ
แล้วก็จนถึงการเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยมันก็ทำให้อาจจะมีขาสายตกลงมา
เจ้า
ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้สัญจรไปมาได้นะครับซึ่ง
เจ้า
ระบบการเอาระบบไฟฟ้าลงดินเนี่ยมันมีความมั่นคงคือมันอยู่ใต้ดินแล้วก็
อืม
การ maintenance หรือสิ่งที่จะไปรบกวนที่กล่าวมาตะแกะนะครับมันก็จะ
เจ้า
อ่าบ่ค่อยมีบ่มีเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินละ
เจ้า
นะครับทั้งกิ่งไม้มันมันบ่ได้เกิดขึ้นในเหตุนั้น
มันเป็นเรื่องของเสถียรภาพ
เสถียรภาพครับ
และความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อันนี้มาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ ใช่ครับ
Safety first คือมาอันดับแรกเลยนะเจ้าเนาะตีเป็นเรื่องของการใจไฟสายไฟฟ้าอย่างตีอยู่ใกล้กับพี่น้องประชาชนคำนี้ถ้ามันเกิดภัยพิบัติแล้วเจ้าเช่นอย่างน้ำท่วม
ครับ
อืม
อ่าน้ำท่วมน้ำเจิงน้ำนองหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวมันจะมีส่วนที่จะไปกระทบก็ถ้ายังน้ำท่วมน้ำนองเนี่ยสายไฟมันอยู่ใต้ดินอย่างเงี้ยเจ้าอาจจะเกิดความวิตกหรือว่าหวั่นใจมันจะมีความปลอดภัยนักน้อยจะได้ผ่องนะเจ้า
อ๋อเขาก็เอ่อสายที่ทำเป็นระบบ อันเดอร์กราวด์เนี่ยเป็นสายที่อยู่สามารถฝังอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วก็มีท่อแล้วก็มีน้ำเนี่ยมันก็บ่ได้มีผลกระทบนะครับ
อ๋อ
ยกเว้นแต่จุดต่อที่ที่จะ เอ่อ มีน้ำสัมผัสได้แต่คือในส่วนของการออกแบบเนี่ยได้ยกระดับที่สูงสูงพ้นระดับน้ำอยู่แล้วครับในเขตของคูเมืองครับ
อ๋อ คือเปิ่นมีมีเรื่องของการออกแบบวางแผนการโครงสร้างตีเปิ่นห้องว่าป้องกันภัยพิบัติอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกว่าจะเป็นแผ่นดินไหวตัว
ครับ
เรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมตัวมันก็เจ้าแล้วแล้วตีวันที่ยี่สิบแปดตีผ่านมาเนี่ยเจ้าแผ่นดินไหวได้กระทบเรื่องของการทำงานเรื่องของเอาสายไฟสายสัญญาณต่างๆเนี่ยลงดินก็เจ้า
ครับ อ๋อบ่ได้รับผลกระทบครับ
โอ
ค้รับ
แสดงว่าโครงสร้างนี่คือสุดยอดเลย
ครับ
มีความแข็งแรงตัว
ครับ
โอ้สุดยอดขนาดเลยนะเจ้าคำนี้เจ้าถ้าอู้ถึงในเรื่องของในอนาคตแล้วเจ้าเขาจะมีในเรื่องของการต่อยอดจะได้ผ่องในเรื่องการทำแบบสายไฟฟ้าสายสัญญาณอะไรอย่างต่างๆอย่างเงี้ยเจ้าเอาลงดินเขาอยากจะขยายผลไปในพื้นที่ไหนจะได้ผ่องนะเจ้า
ก็โครงการในอนาคตที่มีการ วางแผนหรือว่ามีการ เบื้องต้นกันหลายๆหน่วยงานนะครับ อาจจะมีการเอาสายไฟฟ้าลงดินในช่วงของถนนนิมมานเหมิน
เจ้า เจ้า
ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของเทศบาลกับไฟฟ้ากำลัง
อืม
ตกลงกันในเรื่องการดำเนินการครับ
เจ้าอ๋อก็คือสายนิมมานเหมินนี่สายสตรีทฟู้ดสายนักท่องเที่ยว
ครับ
มีสถานบันเทิงก็นักผู้ประกอบการก็นัก
ครับ
เขาได้มีการสื่อสารหรือสร้างความรู้ความเข้าใจไอ้อย่างก่อนก็เจ้าเพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่อนข้างเมินแล้วก็ถนนนะบ่ใช่ถนนสี่เลน
ครับ
ห้าเลนหกเลนตัวอ่ะเจ้ามันค่อนข้างแคบแล้วก็ การเตียวตางการจอดรถไอ้อย่างต่างๆมันค่อนข้างมีอุปสรรคนักเหมือนกันนะเจ้าสายนิมมานเหมินเจ้า
ครับ ก็ถ้า บรรลุข้อตกลงในการเรื่องการลงทุนต่างๆแล้วเนี่ย
เจ้า
อาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์หรือว่าแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ
เจ้า
ซึ่งอย่างการแผนดำเนินงานของการไฟฟ้าเนี่ยก็ อาจจะใช้ลักษณะคือการดันท่อไม่ได้ว่าขุดเปิด
อ๋อ
ผิวผิวหน้านะครับ อาจจะ วางวางบ่อเสร็จแล้วก็ใช้การดันท่อเข้าไประหว่างบ่อจะไม่ได้เปิดผิวถนนทั้งหมดครับแล้วการทำงานก็จะเป็นเป็นช่วง
ถนนอ๋อ
กลางคืนนะครับแต่อาจจะ
เจ้า
มีการปรับเปลี่ยนถ้าถ้า ถ้าช่วงกลางคืนอาจจะเป็นอาจจะตรงข้ามกับพื้นที่อื่นอาจต้องมีการวางแผนอีกครั้งหนึ่งครับในการทำงานครับ
เจ้าอืม เราได้มีการ ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆกับเจ้าเพื่อที่จะเข้ามามามีส่วนร่วมในในเรื่องของการแก้ไขในในในปัญหาต่างๆ เพราะว่าในพื้นที่ของนิมมานเหมินเนี่ยเป็นเรื่องของสถานที่แหล่งท่องเที่ยวคาเฟ่ก็นัก เมื่อค่ำเมื่อคืนมาโรงแรมตีพักก็นักเหมือนกันเส้นนั่นเนี่ยเจ้าการทำงานค่อนข้างลำบากเลย
ครับ
ถ้ายังเป็นเมื่อเจ้าตัวแล้วก็เมื่อคืนตัวเอ๊ะจะยะไปยะมาเดี๋ยวอาจจะเกิดความ
ลำบากครับ ครับ
เข้าใจผิดกันได้อย่างเงี้ยเจ้า
ครับ ครับตรงนี้ก็ต้องมีการวางแผนในการประสานงานหลายๆอย่างที่ว่า
เจ้า
แต่ละหน่วยงานในการที่จะทำงานเพื่อที่จะให้มีผลกระทบกับผู้ประกอบการหรือว่า ประชาชนผู้สัญจรไปมาในในสถานที่ที่เราจะดำเนินการครับซึ่ง
เจ้า เจ้า
ถึงขั้นตอนนั้นคงต้องมีการที่จะต้องประชาสัมพันธ์หรือ แจ้งผู้ใช้ไฟเป็น
อืม
อย่างมากเลยครับในพื้นที่ครับ
เจ้า อันนี้คือ ก็ยังเป็นเรื่องที่นักใจขนาดตัวของพิธีกรเองฟังยังรู้สึกว่านักใจเลย
ครับ
เพราะว่าการสัญจรในเส้นนั่นน่ะนี่มาเนี่ยเป็นเขาปฏิเสธบ่ได้
ครับ
วันค่ำคืนหุ่ง
ครับ
อู้กันจะอั้นเลยนะเจ้าเนาะเป็นถนนสายหนึ่งตีบัลลับไหลเหมือนกรุงเทพเลยนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็การทำงานของทางเจ้าหน้าที่แน่นอนว่ามันมีอุปสรรคอะไรอย่างหลายๆอย่าง แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแผนการทำงานในอนาคตที่แน่นอนว่าต้องมีการประสิทธิ์ประสาทหลายๆหน่วยงานด้วยกันนะเจ้าเนาะแต่กี้อู้ถึงเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติเฮาเฮาหลีกเลี่ยงมาได้
ครับ
แต่อยากจะให้ท่านได้ชี้แจงข้อมูลคือปีน้องประชาชนที่รับชมรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือในวันนี้ได้มีความมั่นใจ ในเรื่องของสภาพความแข็งแรง เรื่องของการรองรับถ้าหากว่าเกิดเหตุภัยพิบัติอะไรอย่างต่างๆตามธรรมชาติอะไรอย่างขึ้นมาอย่างเงี้ยเจ้า เช่นความแข็งแรงเนี่ยอึดถึกทนได้ขนาดไหนสเปคไหนอะไรอย่างจะได้เขาใจของดีแน่นอนเพื่อความโปร่งใสในการทำงานของท่านตัวเจ้า
ครับ ครับ ก็คือในส่วนของระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็มีการออกแบบเรื่องโครงสร้างและมาตรฐานอย่างเสาสายที่พาดเนี่ยก็มีมาตรฐานรองรับนะครับอย่าง การรองรับน้ำหนักก็คือตัวเสาเนี่ยได้ออกแบบในการที่จะรองรับทั้งสายทั้งอุปกรณ์ที่ติดตั้งหรือว่าการสั่นอย่างต่างๆไว้ซึ่งมีความมั่นคงนะครับ
เจ้า
อย่างจากเหตุการณ์วันที่ยี่สิบแปด มีนาที่ผ่านมาก็
เจ้า
ในโครงสร้างเรื่องเสาเรื่องสายของการไฟฟ้าไม่ได้รับผลกระทบนะครับแต่อาจจะมีเรื่อง
เจ้า
สายที่อยู่บนอากาศแล้วเกิด ช่วงแผ่นดินไหวเกิดการแกว่ง
เจ้า
การแกว่งแล้วอาจจะมาแตะกันทำให้เกิดการลัดวงจรแล้วมีไฟดับเป็นบางบางช่วงนะครับแต่
อ่า
ปัญหาเรื่อง เสาหักหรือว่าเสาก้น ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
เจ้า เพราะว่าเขาเอาลงดินไปละเนาะเรียบร้อยเจ้า
หลายอย่างครับ
เจ้า
แล้วก็ ในส่วนของถ้ามีปัญหานะครับในยังระบบไฟฟ้าเนี่ยเราก็มีทีมงานในการที่จะแก้ไขตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในในส่วนของการดับของรายแยกย่อยนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีความเสียหายรุนแรงอย่างเสาล้มเสาโค่นอย่างกรณีของตั้งแต่สามแยกเทพปัญญาจนถึงสี่แยกจอมโชคที่เกิดเหตุการณ์
เจ้า เจ้า เจ้า
เราก็มีทีมงานในแต่ละอำเภอเนี่ยเข้ามาช่วยกันนะครับทั้งทีมงานเครื่องจักรกลหรืออุปกรณ์ต่างๆ
เจ้า อือฮึ
พร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์นะครับซึ่ง
เจ้า
ที่ผ่านมาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาจ่ายไฟได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของพื้นที่นะครับอาจจะเหลือตรงนี้คือผู้ใช้ไฟแบบพร้อมที่จะรับไฟเข้าไป
เจ้า เจ้า
จากเหตุการณ์ที่เกิดที่ผ่านมาคือเรามีทีมงานที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องระบบจำหน่ายอยู่แล้วครับ
เจ้า คือสแตนบายพร้อม ยี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมง ไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือเรื่องแต่นะคุณผู้ชม คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปลงในพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาเรื่องไฟฟ้าต่างๆเนี่ยนะเจ้า บ่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่แต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ล้มหลวงช่วงนี้เลยช่วงเดือนเมษายนนี่เลย
ใช่ครับ
อุ้ยเขาจนหวั่นใจจันขนาดนักจนไฟฟ้าเสาไฟฟ้าล่มระเนระนาดกันนะเจ้า
ครับ
เอาเป็นว่ามั่นใจในการทำงานของทางการไฟฟ้าได้เลยนะเจ้าเนาะ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแน่นอนว่าใจไฟนัก <laughs> มีมาตรการไอ้อย่างพองก็เจ้าตีจะช่วยลดกาไฟให้กับพี่น้องประชาชนเป็นแคมเปญแบบเออถือเป็นของขวัญ
อ๋อครับ
สำหรับอันปีใหม่เมืองปีนี้ตัวนะเจ้า
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับว่าอย่างอย่างช่วงตอนนี้ภาระของพี่น้องประชาชนได้มีเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเรื่องค่าไฟอาจจะเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่
เจ้า
มีมติครม.มาวันที่ สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ
เจ้า
ก็คือได้มีการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟได้รับผลกระทบนะคือเป็นประเภทที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ใช้ไฟบ่เกินสามร้อยหน่วยนะครับตรงนี้ก็จะได้ส่วนลดค่าไฟนะครับ
เจ้า อื ม
สิบหกจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วย
เจ้า
นะครับ เป็นระยะเวลาตั้งแต่มกราถึงเดือนเมษายนนะครับซึ่งมติครม.นี่อาจจะออกมาช่วงมีนานะครับหลายคนอาจจะจ่ายค่าไฟในของมกรากุมภามีนาไปแล้ว
เจ้า เจ้า
ตรงเนี้ย ไฟฟ้าก็จะตรวจสอบข้อมูลแล้วก็เช็คว่าถ้าท่านมีสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยคนก็จะเอาส่วนลดที่ได้ในสามเดือนเนี่ยมาหักลบค่าไฟในเดือนเดือนหลังๆให้ครับก็คือเป็นมาตรการช่วยเหลือมกราถึงเมษาครับ
อ๋อ เจ้านี่ก็คือเป็นแคมเปญใหญ่ตามนโยบายของทางภาครัฐตัวตีเปิ้นมีข้อสั่งการลงมา
ครับ ครับ
อุ้ยจัดดีนะใจบ่เกินสามร้อยหน่วยก็ลดไปเลยสิบหกบาทไป
เป็นที่อยู่โอ้ไม่ใช่สิบ สิบหกจุดศูนย์ห้าสตางค์ต่อหน่วย
สตังค์อ่ะสตังค์นะสตังค์เป็นหน่วยสตังค์นะต่อหน่วยตัว
ต่อหน่วย ครับ ครับ
อ่ะโอเคสามารถเข้าไปพอรายละเอียดอ่ะอย่างมูนี่ได้ผ่านเพจตังใดผ่องก็เจ้าท่าน
เดี๋ยวอาจจะมีการ ประชาสัมพันธ์ออกมาเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเป็นมติครม.ออกมาวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่เองครับ
เจ้า สดสดร้อนร้อนๆเลยนะเจ้าเนาะเรื่องของการส่งเสริมเราใจพลังงานสะอาดอีเราเจ้าถ้าถ้ามีคนที่สนใจ
ครับ
อยากจะใจพลังงานสะอาดตีข้าเจ้าหันล่าสุดเนี่ยในโซเชียลอู้กันนักขนาดเลยโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์อะไรอย่างมูเนี่ยเจ้า
ครับ
มีการสนับสนุนส่งเสริมหรือคือข้อแนะนำจะได้ของเจ้า
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็มีทีมงานที่จะ ให้คำแนะนำหรือว่าไปตรวจสอบ หรือให้ข้อแนะนำว่าการใช้โหลดของของผู้ใช้ไฟนะครับ เป็นพฤติกรรมโหลดช่วงกลางวันกลางคืนอย่างไรนะครับเพื่อที่จะพิจารณาว่าควรจะ
เจ้า
มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์จะคุ้มก่อมีระยะคุ้มทุนหรือไม่อย่างต่างๆนะครับแต่
อ๋อต้องประเมินก่อนนะเจ้าอ๋อ
ต้องเตือนครับขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับโหลดเหมือนกันเพราะว่าโซลาร์เซลล์เป็นใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาแปลงเป็นไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
เจ้า
แหล่งกำเนิดคือแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้นช่วงกลางวันเนี่ยถ้าจะ
เจ้า
ผู้ใช้ไฟเนี่ยมีโหลด ช่วงกลางวันเยอะๆนะครับก็ตรงนี้จะใจคุ้มนะครับ
เจ้า
ที่ผ่านสถิติที่ข้อมูลที่มีคือถ้าถ้าใจโหลดช่วงกลางวัน หนักเลยนะครับ ก็ประมาณห้าปีคุ้มทุน
เจ้า
นะครับห้าปีคุ้มทุน
แล้วถ้าข้าเจ้าตัดสินใจว่าอยากจะยะเลยโดยตีบัดแจ้งตั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ก็เจ้า หรือหรือบ่ได้คือเหมือนกับหน่วยงานภาคเอกชนอะไรอย่างเข้ามาเนี่ยเองซื้อมาเนี่ยเอง
อ๋อในการนี้ก็ดำเนินดำเนินการได้ครับแต่ว่าจะต้องมีการ ถ้าการเชื่อมต่อขนาดเข้ากับระบบไฟฟ้าเนี่ยต้องมีการแจ้งและขออนุญาตครับ
อ๋อเพราะมันหลีกเลี่ยงมาได้เนาะสายไฟก็คือมาจากตั้งเก้าอยู่แล้วเนี่ยนะเจ้าเนาะแล้วส่วนเนี้ยเขาเป็นส่วนเสริมขึ้นไป
ครับ ครับ
มันก็เลยต้องมีการอู้จ๋าแล้วก็ประสานงานในเรื่องของการขออนุญาต ถ้าหากว่ามีคนสนใจอย่างข้าเจ้าเนี่ยสนใจอยากจะติดมีติดต่อประสานไปได้ตังใดพองนะเจ้า
ติดต่อได้ได้ครับเอาให้สะดวกคือ เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเก้าได้เลยครับเพราะว่า
หนึ่งหนึ่งเจ้า
เบอร์นี้เนี่ยจะติดต่อได้ทั่วประเทศและแจ้งแจ้งมาว่ามีความประสงค์จะ
อืม
สำรวจออกแบบติดตั้งเนี่ย
เจ้า
ก็ทั้งหนึ่งหนึ่งสองเก้าก็จะแจ้งไปแต่ละการไฟฟ้า
เจ้า
กระจายทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
อ๋อ อันนี้ก็พร้อมให้ข้อมูล หนึ่งหนึ่งสองเก้ามันก็จะทั่วประเทศเลย
ครับ
มันมีแหมกำหนึ่งเจ้าช่วงใต้รายการปอยจะมีเวลาอยู่เนาะ มีบอกว่าใจไฟฟ้าเต่าเก่าแต่เป็นยังกาไฟบ่เต่าเก่า มันมีประโยคจะอี้ขึ้นมาตัวเจ้า อันนี้ขำใจแค่อยากจะถามแล้วก็คือตังทันได้ชี้แจงตัวเจ้าว่ามันเป็นเพราะอะหยังเจ้า
ครับ ก็ถ้าถ้าถ้าในช่วงนี้นะครับอาจจะปัจจัยเกี่ยวน่าจะเรื่องอุณหภูมิ มากกว่านะครับคืออุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นเนาะอย่าง
อืม
การเข้าใจว่าจะแต่ละคนเนี่ยเหมือนว่า อาจจะนอนนอนหรือว่าใช้ใช้ชีวิตน่ะตามปกติใช้แอร์ห้าชั่วโมง
เจ้า
หกชั่วโมงต่างๆนะครับแต่ว่าเนื่องจากจากปัจจัยเรื่องอุณหภูมิที่เกิดขึ้นเนี่ยจากเดิมสมมติว่าอุณหภูมิแค่ สามสิบองศา
เจ้า
แต่แอร์แอร์ทำเครื่องปรับอากาศเนี่ยทำควบคุมในห้องยี่สิบห้าองศาผลต่างแค่ห้าแต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยอุณหภูมิภายนอกมัน
เจ้า สี่สิบ องศา
สี่สิบ
อืม
มันก็ต้องใช้ไฟนักขึ้นในการที่จะทำให้มากลับมาที่ยี่สิบห้า
เจ้า เย็น
ยี่สิบห้าองศาครับ
อืมยี่สิบห้าองศาในห้องที่เราเปิด
เพราะนั้นเนี่ยการทำงานของของของรอบการทำงานของเครื่องปรับอากาศอาจจะจะนานขึ้นครับนี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าไฟที่มันเพิ่มขึ้นนะครับครับ
เจ้า อ่า มันไม่ใช่เป็นประโยคที่ข้าเจ้าขำใจอย่างเดียวคุณผู้ชมพอกราฟิกที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหันก็เปิดเอามาย่าชี้แจงเลยกราฟิกตะกี้นะเจ้าคุณผู้ชม เป็นอย่างใจไฟฟ้าเต่าเก่าแต่เป็นอย่างกาไฟมันบ่เต่าเก่าเปิ้นก็จะมีชี้แจงรายละเอียดเลยปัจจัยที่มีผลต่อกาไฟมันคือพฤติกรรมของการใจไฟของเฮารวมไปถึงกา
ครับ
เอฟ ที ตัว
ครับ
แม่นก็เจ้าเนาะแล้วก็สภาพของเครื่องใจแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้ามันจะสดใหม่ซิงซิงทุกๆปีมันก็เจ้าบางอย่างมันใจมาเป็น
ใช่ครับ
ห้าหก ปี สิบ ปีแล้วมันก็มีอัตราการเสื่อมสภาพและยิ่งเป็นเรื่องของสภาพอากาศเปิ้นมีบอกไว้ตัวเจ้าคุณผู้ชมมีผลต่อกาไฟตีมันจะเพิ่มสูงขึ้นทั้งหมดเลยอันเนี้ยเป็นเรื่องตีพิสูจน์มาแล้วมีหลักการพิสูจน์ได้นะเจ้าบ่ใจว่าเป็นความรู้สึกของเฮาเอ๊ะบะลังหน้าฮ้อนนี่ตังไฟฟ้าเปิ่นมาเก็บเฮาแป้งเหลือเก่าก้าบ่ใจนะเจ้าอันนี้คือผลจากการวิเคราะห์อยู่แล้วว่าเป็นอย่างใจไฟเต่าเก่าแต่เป็นอย่างว่ากาไฟมันบ่เต่าเก่ามันมีเหตุและผลของมันเป็นจะอีนะเจ้าเนาะสุดท้ายนี่เจ้าอยากจะให้ท่านฝากข้อแนะนำกับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวตัวนะเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการใจไฟอย่างประหยัดปลอดภัยรวมถึงการรับมือกับสภาพเหตุการณ์ฉุกเฉินภัยพิบัติทางธรรมชาติตีให้คุณผู้ชมได้รับชมรายการณบัดเดี๋ยวนี้เจ้า
ครับ ครับ อ๋อครับในช่วงอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะเกิดทั้งมีเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็อาจจะเกิดไอ้พายุฤดูร้อนอย่างต่างๆเข้ามานะครับซึ่งสงกรานต์เนี่ยอาจจะมีการเล่นน้ำหรือเล่นน้ำร่างกายเปียกชื้นนะครับก็ต้องผู้ใช้ไฟหรือว่าประชาชนคนระมัดระวังนะครับว่าร่างกายเปียกชื้นเนี่ยบ่ควรจะไปสัมผัสกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันมีสุ่มเสี่ยงหรือชำรุดนะครับแล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับว่ามีตัวไหนที่มันชำรุดไฟรั่วหรือไฟจะเกิดไฟรั่วไฟกาวได้ก็คือทำการซ่อมแซมแก้ไขนะครับแล้วก็ช่วงการพายุฤดูร้อนครับก็ขอขอเจ้าบ้านนะครับช่วยหรือว่าผู้ใช้ไฟนะครับลองตรวจสอบดูอย่างหลายๆอย่างครับปัญหาที่เกิดไฟฟ้าขัดข้องคือช่วงพายุเนี่ยจะมีเรื่องป้ายโฆษณาต่างๆที่ติดอยู่ทั่วๆไปเนี่ยอาจจะเกิดลมอาจจะหลุดออกมามาแตะกับเสาหรือว่ามาปะทะกับสายทำให้เกิด ความเสียหายกับระบบไฟฟ้านะครับอาจจะทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะขอช่วยช่วยดูว่าป้ายโฆษณาไหนที่มันบ่มั่นคงหรือว่า สุ่มเสี่ยงอันตรายอาจจะแจ้งมาที่การไฟฟ้าได้นะครับเบอร์หนึ่งหนึ่งสองเก้ามามาว่าขอให้ไปตรวจดูว่ามันบ่มั่นคงเนี่ย จะ แก้ไขอย่างใดขอขอช่วยมาดูดูโปรแกรมอาจจะล้มลงมาอย่างนี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเจ้าของอาจจะต้องดูดูในส่วนของตัวเองด้วยนะครับ
เจ้า เจ้า
แล้ว เวลาเกิดเหตุนะครับถ้าพบเห็น สายไฟฟ้าตกลงดินหรือว่าอย่างต่างๆก็บดีเข้าใกล้นะครับคือ
เจ้า
ให้หลีกห่างออกไปแล้วก็โทรแจ้งให้การไฟฟ้าเข้ามา ตรวจสอบและแก้ไขเพราะเขาบ่มั่นใจว่าสายที่ลงมาเนี่ย ตอนนั้นน่ะมีไฟหรือว่าไฟมันดับไปนะครับ
เจ้า
ถ้าเกิดมีไฟเข้าไปแตะอย่างนั้นอาจจะเกิดอันตรายครับ
เจ้า
ผู้ใช้ไฟได้ครับ
ต้องคือผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ครับผม
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยแหละ สามารถช่วยเหลือท่านได้ หมายเลข call center หมายเลขเดียวเจ้าคุณผู้ชม หนึ่งหนึ่งสองเก้า ช่วงเนี้ยก็มันตรวจสอบเรื่องของสายไฟอาคารบ้านเรือนอะไรอย่างต่างๆตัวให้เผื่อบ่ให้เกิดความเสียหาย
ครับ ครับ
ในอนาคตนะเจ้า วันนี้ทางรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือนะเจ้าขอขอบคุณนายเกรียงบุญพรประเสริฐ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เข้ามาร่วมอู้จ๋าในรายการของเราในวันนี้ขอบคุณจัดนักนะเจ้า
ช่วงต่อไปเจ้าคุณผู้ชมไปติดตามพยากรณ์อากาศกันเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ